ครับ สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ติดสระขนาดใหญ่ของวัดนะครับ และ มีเข้านะครับ อยู่หน้าแปลงที่ดิน นี่คือภูเขานะครับ นี่คือภูเขา นะครับ ภูเขาของวัดหัวเข้านะครับตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินของเรานะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่นะครับ ยี่สิบ ไร่ ไฟฟ้า นะครับ อยู่ท้ายแปลง และข้างแปลงนะครับ ต่อมาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ไฟฟ้าต่อมาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตลาดโรงเกลือตลาดสระกระโจม ปั๊มน้ำมันปตท สระกระโจม ศูนย์เซเว่นศูนย์โลตัสนะครับ เพียงแค่ สาม กิโลนะครับ อยู่ในตำบลสระกระโจม ที่ดินแปลงนี้อยู่ในอำเภอ ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี จากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล อำเภอดอนเจดีย์ สถานที่นะนะครับ สถานที่ราชการเพียงแค่ ยี่สิบ กิโล สุพรรณบุรี หกสิบ กิโลนะครับ จากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ที่ดินของเราอยู่ในลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นดงอ้อยนะครับเขี้ยวกระจี รับประกันเรื่องดินนะครับ ดินดำแน่นอน ปลูกอ้อยได้งอกงาม นี่คือที่ดินของเรานะครับ อยู่ในแปลงนี้เลย ปลูกอ้อยเต็มพื้นที่นะครับ ปลูกอ้อยเต็มพื้นที่ ยี่สิบ ไร่บริบูรณ์ใบโฉนดครุฑแดงนะครับ ขายในราคา สองแสนบาทนะครับ ราคาหักโอนคนละครึ่งนะครับ ราคาหักโอนคนละครึ่งไร่ละสองแสนบาท ทุนท่านใดนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยจากทีมงานของประดิษฐ์จัดขายที่ดิน นะครับ เดินทางสะดวกนะครับ สะดวกสบายมากเลย นะครับ ที่ดิน น่าอยู่มากเลยนะครับ หน้าแปลงที่ดินก็ติดสระ สระวัดนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ วิวเข้าอยู่หน้าแปลงนะครับ นี่คือวัดนะครับ นี่คือวัดทางด้านวัด หัวเข้า ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์ โรงเรียนนะครับ อยู่ทางท้ายแปลงนะครับ ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ โรงเรียนนะครับ เดินทางสะดวกสบาย ใช้จ่ายใช้สร้อย ไม่มีปัญหานะครับ เดินทางสะดวกสบาย นะครับ เดินทางมาชมมาแวะมาชมกันได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ถนนหลักนะครับ ห่างถนนหลักเพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ประมาณ ห้าหกร้อย เมตรนะครับ ถนนหลัก ของตำบลสระกระโจม ไป อำเภอละฟาดนะครับ น้องฟ้าย ตลาดน้องฟ้าย มาเที่ยวมาชมนะครับ ที่ดินแปลงนี้ถ้ามาจากอู่ทองก็ประมาณ ยี่สิบ ห้า กิโลนะครับ ถ้ามาทางอู่ทองประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ที่ดิน จากนครปฐมก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ กิโล นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ที่ดินนะครับจะต้อง ต่อไฟฟ้าไฟป่านะครับ มาในแปลงที่ดิน หรือว่าจะต่อด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้เขี้ยวกระจีแน่นอนนะครับ ปลูกอ้อยทั้งแปลงเลยนะครับ ปลูกอ้อยทั้งแปลงเลย ใบโฉนดครุฑแดง ราคาหักโอนคนละครึ่ง ที่ดิน ยี่สิบ ไร่บริบูรณ์ จะมาขุดบ่อเลี้ยงปลาทำโคกหนองนาที่พักอาศัย นะครับ วิวเข้าสวยงามนะครับ วิวมีวิวเข้านะครับ มีอยู่สามลูกนะครับ นี่ตรงหน้าแปลงหน้ากล้องวิดีโอเลยครับ อยู่ในงบของท่านนะครับ ยี่สิบ ไร่ สี่ล้าน ยี่สิบ ไร่ สี่ล้านนะครับ ลองมาดูกันนะฮะ มีวิวน้ำอยู่นะแปลงที่ดินสระวัดนะครับ สระวัด ที่สวยมากเลย โอเคนะครับ